เซลมันพาชมสวัสดีครับ วันนี้นะครับเซลมันก็จะพาลูกค้าไปชมคลิปดีๆรถดีๆ ซึ่งเป็นรุ่น X Series Speed ตัวแคปนะครับ พร้อมกับใส่แม็ก Lenso ลายเวล D1 ถือว่าสวยงามทีเดียวโหลดจะทรงจะสวยขนาดไหน ไปครับ เดี๋ยวเซลมันพาไปชมกันครับ เซลมันสวัสดีครับผม วันนี้เซลมันก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu เอกชัยนะครับ เซลมันขอสวัสดีลูกค้าทางเพจ Isuzu เอกชัย และก็ทางช่องทางของ YouTube Isuzu เอกชัยเซลมันพาชมครับผม วันนี้เซลมันพามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับ แต่งสวยๆ เป็นตัว X Series คันนี้เลยอยู่ด้านหน้าเรานี้เลยนะครับ แคป X Series Speed ครับ เครื่อง 1,900 ครับผมตัวนี้ สีขาวราคาอยู่ที่ 723,000 บาทครับ ตัวนี้สวยจริงๆครับลูกค้าอยากให้ชมครับ สวยทั้งแม็กสวยทั้งรถครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้านะครับ กันก่อนเลยไปช้าๆครับ ไปช้าๆวันนี้พาลม เซลมันพาชมรถสวยไปแบบช้าๆกันเลย ด้านหน้าของเรานะครับ ตัว X Series ครับผมเป็นกระจังหน้าคู่สีดำมันเงาวับเลยนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือ Isuzu สีแดงครับ X Series เราจะเป็นตัวหนังสือ Isuzu สีแดงครับ ฝากระโปรงเราก็จะเป็นสติกเกอร์ติด 2 เส้นครับ ขอบสีแดง มีตัวหนังสือ X อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนี่ครับ มาดูด้านหน้ากันครับผม ไฟหน้าของเราเป็นแบบ Bi LED แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกครับผม ติดกันก็เป็นไฟเลี้ยวตั้งอยู่ในแนวนอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผม ด้านหน้าด้านล่างของเราก็จะมีสเกิร์ตให้ครับผม นี่สวยงามทีเดียวตัดด้วยเส้นแดงครับ ตัวนี้เราส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้ว เหลือเพียงใส่ป้ายแดงแล้วก็ส่งมอบลูกค้าลูกค้าจะมารับ ฤกษ์ดีของลูกค้าเป็นวันพรุ่งนี้ครับ และตัวนี้ก็ทำการโหลดเรียบร้อยใส่แม็กเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมแม็กกัน มาครับ ลูกค้าของเราเลือกเวลนะครับแม็กเวลนะครับ D1 เป็นของ Lenso เลยทีเดียว สวยงามทีเดียวครับผม ใช้น็อตเดิมครับสีเงินครับ ขอบเบรกเป็นสีน้ำเงิน ขนาดยางตัวนี้ลูกค้าใช้ยางหน้ากว้างนะครับ265 40 ขอบ18ครับ สวยงามครับ X Series เซลมันคิดว่าเปลี่ยนแม็กโหลด ก็สวยแล้วนะครับ แต่ก็อยู่ที่ลูกค้าเราชอบอยู่ดีนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็แต่งตามสไตล์คนขับไปเลย พอมีรถสวยๆเซลมันก็จะมาถ่ายให้ลูกค้าดูครับมารีวิวมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดู ดูรอบคันเลยครับ ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วฟิล์มของเราเป็นเซรามิกวอล์กให้เลยนะครับแถมเป็นแบบฟิล์มเซรามิกเลยทีเดียว ข้างนอกจะมืดมืดหน่อยนะครับตัวนี้ความเข้ม80ครับ ด้านในก็จะสว่างทีเดียวครับ ฟิล์มของเราก็เกรดคุณภาพ มาดูที่กระจกครับกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับสีขาว two-tone 2สีสีขาวแล้วก็สีดำ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED เลยครับ มีตัวหนังสือ สีแดงๆเป็นขอบครับแล้วก็เป็นตัว X อะครับผม ขอบแดงนะครับขอบริมสุดน่าจะเป็นสีดำเนาะ เดี๋ยวผมพาชมมุมกว้างด้านข้างๆของเราครับรถ X Series เรา เนี่ยครับลูกค้า แต่งแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ X Series แค่เปลี่ยนแค่แม็กก็หล่อแล้วครับ มุมด้านข้างของเราครับ แล้วลูกค้าเลือกก็เป็นแม็กลายเวลของ Lenso ครับ D1 เลย เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถเนาะ ของเราก็จะ Isuzu เราครับจะเติมดีเซลนะครับลูกค้า เดี๋ยวมาดูมุม 45 องศาครับ ดูให้สวยกันทุกมุมไปเลย เป็นไงครับ สวยครับเซลมันรับประกันว่าสวย มาดูด้านท้ายของเราครับด้านท้ายของเราก็จะมีสติกเกอร์คู่ครับ ตัดขอบด้วยสีแดง มีลายเป็นเส้นสวยงามเป็นเอกลักษณ์ครับของ X Series ครับ มือเปิดท้ายก็เป็นสีขาว มาดูไฟท้ายครับลูกค้าไฟท้ายของเราเป็นแบบ LED แล้วนะครับ แนวตั้งดวงโตๆเลย2ดวงครับ ตัวหนังสือ Isuzu สีแดง D-Max โครเมียมครับ รถของเราจาก Isuzu นครหลวงนะครับ มีสเกิร์ตด้านหลังให้ครับ ตัวนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับไม่ใช่มีแค่ด้านหลังอย่างเดียวครับ แล้วก็มีตัวหนังสือ X Series XX อยู่ด้านท้ายฝั่งขวาครับ นี่ ติดแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟเบรกดวงที่3เราอยู่ตรงหัวเก๋งนะครับเป็นแบบ LED แล้วครับผม มามองด้านมุมท้ายของเราครับเซลมันรับประกันว่าสวยทุกมุม เนี่ยครับท้ายรถเรา โหลดหน้า2หลัง3ครับสวยงามครับ ดูรอบคันไปเลยครับ มุมนี้ก็สวยครับผม